ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมพี่ต้นก็กลับมากันอีกครั้งหนึ่งใน อี พี ใน อี พี ที่สามครับกับพ่อปู่ไชยพงค์แสนดีซึ่งวันนี้เราก็มานั่งอยู่ที่ปางช้างไทรโยคครับของพ่อปู่ไชยพงค์แสนดีพ่อปู่สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับวันนี้เราก็จะมาคุยกันต่อหลังจากที่เราได้คุยเกี่ยวกับเรื่องการถอดรหัสนะพ่อนะ
ถอดรหัสแก้จน
ครับทำให้คน
ทำให้คนสามัคคีกัน
ทำให้คนสามัคคีกัน
แบ่งปันความสุข
แบ่งปันความสุขหลังจากเที่ยวที่แล้ว อี พี ที่แล้วเราไป ฟังคุณพ่อเป่า เป่าแคนใน บรรยากาศของทุ่งนาแล้วพ่อนะ
ครับ
แล้ววันนี้เราก็มานั่งอยู่ในปางช้างเนี่ยคุณพ่อครับช้างตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ยที่กำลังเดินมาเนี่ย
อ่ะที่กำลังเดินมาเนี่ยเหรอ
ครับ
อ๋อชื่อขนาย
ขนาน
อืมขนายขนาย
ขนายโอ้ตัวใหญ่มากเลยพ่อ
อ่า ครับ
นะครับและนี่คือ ในปางช้างของคุณพ่อไชยพงษ์แสนดีนะครับคุณพ่อครับหลังจากที่เราได้คุยกันครั้งที่แล้วเกี่ยวกับในเรื่องของ เอ่อการถอดรหัสนะครับคุณพ่อ
ครับครับ
เราก็มาต่อกันเลยเนอะ
ต่อเลย
ครับคุณพ่อครับไอตอนนี้คุณพ่อได้มีแนวความคิด เกี่ยวกับในเรื่องนี้จะทำยังไงต่อไปหลังจากที่เราได้พูดคุยกัน ว่าจะจัดกิจกรรมต่างๆเกี่ยวกับว่าเผยแพร่ความรู้ยังไงพ่อ
ครับ อยากจะไปคุยกับผู้สูงอายุ
ครับ
เพราะผู้สูงอายุในจังหวัดกาญจนบุรีมีทั้งหญิงและชาย
ครับ
ผู้สูงอายุหมายถึงข้าราชการบำนาญทุกคนที่เกษียณ
อืม
ที่เกษียณแล้วแล้วก็ต่างคนต่างอยู่บ้าน
ครับ
แต่ความคิดตรงกันว่า เอ๊ะทำยังไงเราจะได้รวมตัวกันและพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้
ครับ
หาทางออกให้กับประเทศ ให้มันพบกับทางออกที่ดี
อืม ครับ
ลดจากความขัดแย้ง
อืมในเรื่องราวต่างๆเป้าหมายที่เราวางไว้
เป้าหมายเรามี เรื่องเราเป้า เป้าหมายวางไว้
เหมือนเราเข้าไปชุมชนก่อน
ครับ
อย่างเช่นชมรมผู้สูงอายุอย่างนั้นนะพ่อนะ
ชมรมผู้สูงอายุ
แล้วก็ไปไปเผยแพร่ให้กับนักศึกษา
ข้าราชการบำนาญ
ราชการบำนาญเพราะเขามีความรู้พอสมควร
และก็ แล้วก็ไปคุยตามสถานที่โรงเรียนศึกษาต่างๆถ้าถ้าโรงเรียนไหนพร้อมโรงเรียนไหนพร้อม
ครับ อืม
เราจะไปพูดให้ ให้องค์ความรู้ซึ่งนักเรียนเขาจะเรียนอีกมุมหนึ่งของครู
อืม
แต่ศาสตร์สัมผัสเขาไม่มี
เพื่อ
ไม่มีคนศาสตร์สัมผัสได้ตรงนี้
อืมเพื่อให้ลงไปลึกลึกกว่าที่เราได้คุยกันตรงนี้พ่อเนอะ
เพื่อลงให้ลึก ลงให้ลึกไปถึงจิตและดวงวิญญาณด้วย
อืม ครับพ่อ
ครับ
อืมนั่นก็คือสิ่งที่ดีที่นะครับท่านผู้ชมเป็นสิ่งที่ดีที่คุณพ่อปู่ไชยพงษ์แสนดีเนี่ยที่จะมีแนวความคิดที่จะเผยแพร่ให้กับพี่น้องประชาชน นะครับ แล้วก็ผู้ใหญ่หลาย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 ท่านที่หลังจากเกษียณนะพ่อนะบางท่านเนี่ยไปบางท่านเนี่ยยังไปเรียนต่อนะไปเป็นครูบาอาจารย์ตาม
ใช่
เอ่อในศูนย์ของอบตต่างๆ
ใช่
ผู้สูงอายุต่างๆ ทั้งออกกำลังกาย
ถูก ถูก
มันเป็นสิ่งที่ดีนะฮะท่านผู้ชมก็ฝากผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านที่ชมรายการอยู่ก็ถ้าเกิด ผมกับพ่อปู่ไปที่ไหนก็รบกวนนะครับ ช่วยเมตตาในเรื่องของสถานที่แล้วก็ชมรมผู้ใหญ่เข้าไปคุยกันนะพ่อนะ
ครับ
ครับและหลังจากที่เอ่อเราจะไปคุยเรามีวางแผนงานว่าเราจะเดินทางไปคุยแต่ละสถานที่
อืม
ผมทราบข่าวมาว่าสิ้นเดือนเนี้ย เดือนตุลาเนี่ย พ่อจะไปรับอะไรเนี่ย
รับรางวัล
ครับ
พ่อดีเด่นซึ่ง เป็นบุคคลที่ ไปพูดไปคุยที่ไหนคนเขาจะเชื่อถือ
อ
แล้วก็ก็เลยเขาจะยกรางวัลพ่อดีเด่นให้
ืม พ่อดีเด่นประจำปี
ประจำปีของจังหวัดกาญจนบุรี
โอ้โหของจังหวัดกาญจนบุรีเลยนะครับท่านผู้ชม
เขาจะให้นุ่งกระเบนนุ่งจองกระเบนก็ให้ใส่เสื้อแบบย้อนยุค
อ่า อ๋อ
ใช่แต่งตัวแบบย้อนยุค
ไปรับรางวัลด้วย
ไปรับรางวัลด้วย
แล้วไปเดินแบบด้วยไหมครับเนี่ย
ไปเดินแบบด้วยคือให้เดินแบบด้วย
ไป ไปเดินแบบในรุ่นนี้ถือว่า
ครับ
ก็คือเหมือนกับสืบสานประเพณี
คือสามประเพณีใช่
เป็น ครับแล้วก็เป็นคุณพ่อดีเด่น
ครับ
นะครับพ่อแล้วเอาละงั้นท่านผู้ชมฮะเรากลับมาถึงในเรื่องราวต่อนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการ เอ่อการแก้จนนะครับ
อืม
พ่อมีแนวความคิด ยังไงฮะเกี่ยวกับในเรื่องที่จะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ มีความกินดีอยู่ดี เอาแบบคร่าวๆก่อนนะครับ
เอาเข้าเลยนะ
ครับ
ถอดต้องถอดรหัสแก้จน
ครับถอดยังไงครับพ่อ
ทำให้คนสามัคคีกันและแบ่งปันความสุขให้ได้
ครับ
อันดับแรกเลยนะฮะ ต้องรวมกลุ่มกันระดับจังหวัด
ครับ
ให้จะเป็นผู้ว่าก็ดีเป็นประธาน
ครับ
หรือข้าราชการบำนาญก็ดีเชิญมาพูดคุยกันข้าราชการบำนาญก็ถือว่าทุกคนทำงานสำเร็จแล้วและเกษียณแล้ว
โอ้เป็นบุคคลสำคัญคนหนึ่ง
เป็นคนสำคัญคนหนึ่งเมื่อเกษียณแล้วเนี่ยมีเวลาว่าง
ครับพ่อ อืม
เพราะมีเวลาว่างเราจะเชิญผู้สูงอายุทั้งหมดทั้งหญิงทั้งชายเนี่ย
ครับ
มารวมพลังกัน
อืม
ถอดรหัสกันออกความจริง
ครับ
เอาถอดรหัสนี่คือ เราจะทำยังไงให้ถูกใจกับคนที่มาประชุมทั้งหมด มาร้อยคนก็ให้ความดีทั้งร้อยคนเห็นเห็นตรงกัน
อืม
จะมากี่ร้อยคนหรือมันจะมากี่คนในกลุ่มนั้นน่ะ ต้องเอารหัสตรงนั้นน่ะให้ทุกคนเห็นด้วย
ครับ
นั่นคือความสำเร็จ
หมายความว่าเราก็เรียก เราเชิญ
เชิญ
แต่ละคนแต่ละท่านมานั่งคุยประชุมหารือกัน
ประชุมหารือ สภากาแฟก็ได้อ่า
อ่าคล้ายๆเหมือนกาแฟ
อ่าเรียกว่าสภากาแฟมามัน
กาแฟนะพ่อนะ แล้วเรา เราก็พาพากันเดินไป
คุย คุยนานาสาระ
อืม
ให้มันให้มันจบลงแล้วก็คือ อย่าให้ได้ขัดแย้งกัน ทำยังไงคุยแล้วเนี่ยมันได้ปากได้ผลต่อไว้ให้ลูกหลานในวันข้างหน้า
เพราะเราคุยเสร็จมันก็ตกผลึกนะพ่อนะแล้วผู้ผู้ใหญ่หลายๆท่านที่บางบางท่านข้าราชการเกษียณมั่ง
ตกผลึกเข้าไป ใช่ ใช่ใช่
มีความรู้ทุกคนนะครับบางคนเป็นนักวิชาการเป็นนักชำนาญการ
รู้ทุกคน ใช่ นักงานการ
เออ
อ่า
แล้วก็เหมือนกับพ่อเป็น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 ต้นแบบ
ต้นแบบ อ่าที่ออกความคิดตรงเนี้ย
นะครับ อืม
มาจากความคิด
อืม
ซึ่งไม่มีใครทำได้ เราจะทำให้คนจากหลายๆคนมาเป็นหนึ่งเดียวกัน
ครับ
เราก็เปรียบเสมือนนกต้องมีขน
ครับ
คนต้องมีเพื่อน
อืม
ดังนั้นเราถ้าเรามีเพื่อนเราสร้างความดีให้เพื่อน ไม่มีหรอกเพื่อนที่จะเกลียดชังเรา
อืม
เออถ้าเราถ้าเราทำให้ดีๆให้เพื่อนเข้าใจเราเราเข้าใจเพื่อนน่ะนั่นแหละคือพลังจักรวาล
ครับ แล้วคุณพ่อคิดว่าสิ่งที่คุณพ่อแนวทางที่จะเรียก เชิญเนี่ย เชิญแต่ละท่านเข้ามาคุยกันพ่อคิดว่าประมาณเดือนไหนที่เราสามารถที่จะจัดตรงนี้ได้
อ่าด้านนี้ผมมีคนที่ผมพอเชื่อถือได้ก็คืออาจารย์กระแส
ครับ อ๋อ
ท่านเป็นคนที่นักสู้
ครับ
อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีท่านทำทุกอย่างจะฟ้อนจะรำอะไรก็ได้ที่จะจัดรวมกลุ่มคนได้เยอะก็มีอาจารย์กระแสและคณะของท่านเนี่ย
อืม ครับ อืม
อ่าผมจะต้องไปปรึกษากับท่าน
ครับ
แล้วเราจะ คงจะต้องทำบุญถอดรหัสให้ดวงบ้านดวงเมืองด้วย
โอ้หมายถึงว่าเราก็จัดพิธี
จัดพิธีใหญ่เลย
ผมว่าผมว่าเป็นความคิดที่ดีนะฮะท่านผู้ชมเพราะว่ามันเหมือนการทำบุญทำบุญเมือง
ส่งส่งพลังไปถึงนักรบแม่ทัพนายกองที่เขา
ส่งพลังให้กับเมือง อืม
สงครามโลกครั้งที่สอง
อ่า
เขาถูกเกณฑ์มาตายเสียชีวิตมาไม่ใช่น้อย
อืม
มาสู้รบสงครามแล้วไอ้บินแผ่นดินเราอยู่ทุกวันก็จากผู้เสียสละเหล่านั้นนะ
ครับ
ตอนนี้เขายังเกิด ไม่ยังไม่ได้เกิดยังรอรอส่วนบุญอยู่
ใช่ครับท่านผู้ชม
ทีนี้ถ้าเราทำส่วนบุญเนี้ย
อืม
รวมพลังคนเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดหรือว่าผู้สูงอายุทั้งหมดในจังหวัดกาญจนบุรี
ครับ
คนในจังหวัดกาญจนบุรีขึ้นชื่อว่าคนกาญจนบุรีไม่ใช่คนเกิดในเมืองกาญเท่านั้น
ครับ
คนจากภาคใต้ สุดประเทศไทยภาคเหนือภาคกลางมาเป็นเขยเป็นสะใภ้อยู่ในเมืองกาญจนบุรี
อ๋อ
มาเป็นข้าราชการอยู่ที่นี่
ครับ
แล้วก็ได้ทำงานอยู่ที่นี่ ไม่ได้ย้ายไปไหนเลยก็อาจจะเกิดอยู่ที่ไหนไหนรกรากอยู่ที่ไหนแต่มาอยู่เมืองกาญมาเป็นเจ้าของเจ้าเมือง
อืม
มาเป็นเจ้าของบริษัทมาเป็นเจ้าของ
ครับ
ห้างร้านต่างๆนะนั่นนี่คือเราถือว่าคนเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้
อืม ครับท่านผู้ชมฮะ พ่อปู่ชัยพงษ์ท่านมีแนวความคิดที่ผมฟังดูนะครับท่านมีแนวความคิดที่ จะพัฒนาในเรื่องของเมืองกาญแล้วก็จะส่งเสริมบารมีของพี่น้องชาวจังหวัดกาญจนบุรีหรือหลายๆที่หลายคนที่เดินทาง มาพักอาศัยหรือมาอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยผมเห็นผมเห็นอะไรหลายๆอย่างและเห็นความดีในเรื่องของว่า ในการทำพิธีของดวงเมืองนะครับท่านผู้ชม หรือจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย มันยังทำกันน้อยอยู่นะแล้วพ่อนะ
ยังยังยังไม่ถึง
ยังไม่มีใครทำด้วยไหม
ทำแล้วพวกผมทำแล้ว
อ๋อ
ปีแรกแล้วทำอยู่ที่สมเด็จพ่อนเรศวร
ครับพ่อ
ต่อไปเราจะทำทุกปีทุกปีทุกปี
อืม
แล้วก็ จะประชาสัมพันธ์ให้พระสงฆ์ทุกรูป
ครับ
ที่ไม่ได้ไปไหนให้มารวมพลัง ให้มารวมเรียกปักกรด
ในการสวดมนต์อ่า
รวมปักกรดอยู่ในที่ดอนเจดีย์อำเภอพนมทวน
อ๋อ อ๋อ อุ๊ย
จังหวัดกาญจนบุรี
อันนี้เป็นความคิดที่ดีมากผมยังไม่มีใครทำเลยนะครับ
ดีเพราะว่า ไม่มีใครทำได้เพราะว่าท่านปู่ท่านนิมิตให้พ่อเนี่ยเป็นผู้ประสานงาน
ใช่พ่อ พูดพูดแล้วขนลุกเลยครับเนี่ย
อ้าวนี่เรื่อง
จริงๆนะเรามาเสริมบารมีในการในการที่ว่ามาเอาพระที่เป็นพระธุดงค์
ครับ
นะครับมาปรากฏปรากฏแล้วก็จัดกันแล้วสัก
สวดมนต์กระหึ่มพร้อมกัน
สวดมนต์ นั่นแหละสักวันสองวันอะไรประมาณนั้น
โดยโดยจะจัดอยู่ที่สมเด็จพ่อนเรศวรงานประจำปีเลย
ครับ โอ
งานเป็น้งานประจำปีฉะนั้นให้ นิมนต์พระทุกองค์ที่ได้ดูรายการนี้
ครับ
อ่าก็คือแรมสองค่ำเดือนยี่เนี่ยนายกชาตรีท่านบอกเอาไว้
ครับ อ๋อท่านชาตรีครับ
ประชาสัมพันธ์ไว้
อืม
ก็ทุกองค์ที่มาให้มาเองนะโดยเราไม่ได้นิมนต์กิจนิมนต์
ครับ อืม
มาเองแล้วก็มาปักกรดอยู่ตามร่มไม้ต่างๆแล้วเวลากลางคืนก็จะได้สวดมนต์พร้อมกันพระเป็นร้อยๆพันๆองค์เนี่ยมันจะกระหึ่มขนาดไหน
ก็เหมือนกับว่าการการได้มาแผ่บุญบารมีให้กับจังหวัดกาญจนบุรี
ถูก
โดยพระครูบาอาจารย์
ทุกทุกองค์
ทุกรูปทุกองค์
ทุกองค์ทุกองค์ทุกภาค
ที่สามารถที่จะเดินทางมาได้
เดินทางมาได้
อืมและพระปฏิบัติจริงๆ
แล้วก็ จะส่งพลังไปให้นักรบแม่ทัพนายกองที่กู้ชาติบ้านเมืองในสงครามโลกครั้งที่สองที่ตายไปแล้วหรือเสียชีวิตไปแล้วยังไม่ได้ไปเกิด
ครับ ก็ยังอยู่ในภพภูมิของเขา
จะต้องรอรับบุญอยู่ตรงนี้
เพื่อจะได้บุญกุศลแล้วไปเปิดภพภูมิใหม่
เพื่อจะได้บุญกุศล ภูมิใหม่
อาจจะไปเกิดเป็นเทวดาหรือจะเกิดเป็นมนุษย์
แล้วแต่
แล้วแต่เพราะที่
บุญของใคร
ใช่
มากไปน้อย
ใช่ครับ
อ่า
ท่านผู้ชมครับเรื่องนี้นะฮะผมอ่ะ เห็นรายการหลายๆรายการและตัวผมเองก็ พยายามศึกษาในเรื่องเรื่องศาสตร์พวกนี้แต่จริงๆแล้วผมเห็นว่า คนที่มีจิตสัมผัสได้นะครับเกี่ยวกับในเรื่องของภพภูมินะฮะไม่ว่าจะเป็นพ่อปู่ชัยพงศ์หรือหลายๆคนนะครับอาจารย์โอเล่หรืออาจารย์ที่ท่านสำเร็จในกรรมฐานนะครับท่านก็เห็นในระหว่างเรื่องของนักรบสงครามที่อยู่ในเมืองกาญเนี่ย แทบทุกตำบลเลย
ครับ
และใช่ไหมครับพ่อ
ใช่
และอีกอย่างหนึ่งคือตรงตรงดอนเจดีเนี่ยดอนดอนดอนดีเนี่ยตรงองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนี่ยคือเป็นแหล่งที่สำคัญประวัติศาสตร์จริงๆ
ประวัติศาสตร์จริงๆแล้วที่ตรงนั้นจอดรถได้เป็นพันๆคัน
ใช่ครับ
อ่า
งานเขาจัดทุกปี
ดังนั้น งั้นนั้นเราจะจัดทุกปี
ครับ
แล้วก็ช่วยประชาสัมพันธ์ว่า จัดไปแล้วปีนี้ แล้วปีต่อไปเป็นปีที่สองแล้วก็จะจัดตลอดไปด้วย
ครับ ทำครั้งแรกและครั้งหนึ่งครั้งสองสามทำไปเรื่อยๆทุกทุกปี
ส่ง จนตลอดไปเรื่อยๆทุกปีส่งพลัง
เป็นการเสริมดวงแผ่นดิน
ส่งพลังให้กับนักรบ
อืม วิสาธุครับ
นักแม่ทัพนายกองที่ในสู้รบสงครามโลกครั้งที่สองครั้งนั้น
นะ ครับ
เราทำบุญนิดหน่อยไม่ถึงแล้วเราก็ต้องทำให้ใหญ่
อืม และทำให้จริง
จริงแล้วก็จะนำหินปู่หินย่า
ครับ
ผู้มีพลังอ่ะ
ครับ
หินปู่หินย่าไปแจกจ่ายให้กับทุกคนที่ใครมาทำบุญมาหยอดเหรียญหยอดบุญอะไรเนี่ยเราจะทำบุญอ่า
อืม อืม แล้วแต่ เนี่ยครับท่านผู้ชมฮะที่ผมพกติดตัวตลอดที่เคยเล่าให้ฟังว่าหินปู่หินย่านะครับจริงๆแล้วหลวงพ่อพ่อได้มาจากการนิมิตนะครับหินปู่หินย่าเนี่ยในในพ่อปู่ในหุบเขาของพ่อปู่ภูผาคุณย่าขมิ้น
อ่า ครับ ก็มิน
นะครับซึ่งนี่เป็นสิ่งที่ผมพกติดตัวตลอดและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่ว่าสิ่งที่ผมนำนำมาใช้และนำอธิษฐานมันก็เห็นผลแต่อย่าลืมนะครับ ทุกอย่างมันก็อยู่ที่บุญและกรรมเมื่อเราสร้างบุญกรรมดี
อืมอืม ใช่ใช่ใช่
นะพ่อนะเวลาเราสร้างกรรมดีทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ จะเสริมบุญบารมีเหมือนคุณแฝนพระเหมือนแฝนหลายๆอย่างนะพ่อบางคนก็เอาพระธงพระธาตุติดตัว
ใช่ ใช่
นี่ก็คือพระธาตุนะฮะที่ผมให้ครูบาอาจารย์หลายๆท่านดูท่านบอกคือพระธาตุ
ครับ
ที่พ่อปู่ให้และในวันงานนะครับที่จะถึงที่จะเกิดขึ้นนะครับพ่อ ปู่ชัยพงษ์เนี่ยก็จะนำหินพระธาตุไปแจก
ไปแจก
ฟรีแต่แล้วแต่ทำบุญ
แจกฟรีแล้วแต่ทำบุญ
รายได้จากการทำบุญทั้งหมดจะนำไปไหน
เราจะยกถวาย
ยกถวาย
อ่าก็คือ
วัดไป
เราจะเข้ากองทุนแบ่งปันสวรรค์เมตตาเราเปิดอยู่ที่ธนาคารออมสินแล้ว
อ๋อเอาไปกองทุน ครับผมอ๋อทำแล้วพ่อ
เข้าอยู่ตรงนั้นแล้วเงินก็จะเข้าคล้ายๆก็เป็นแหล่ง ตุนทรัพย์
ครับ
เรียกว่าแหล่งตาสะสมทรัพย์
ครับ
เพื่อจะถอดรหัสประเทศชาติหายจนทำให้คนสามัคคีการแบ่งปันความสุข
อืม
พ่อไม่รับมาใช้เองแต่มีคณะกรรมการ
ครับ มีกรรมการตรวจสอบเรียบร้อยเพราะจริงๆพ่อก็มีมีอยู่แล้ว
ตรวจสอบเรียบร้อย มีใจอยู่แล้ว
ครับและอีกอย่างในเรื่องของปัจจัยเรื่องของเงินทองเนี่ยคุณพ่อมีครบหมดแล้ว
ครับ มีครบหมดแล้ว
ใช่ครับไม่ว่าจะเป็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะท่านผู้ชมนะก็มา
อ่าฉะนั้น
จะมาคุยกับคุณพ่อก็มาคุยกันเองอยากจะรู้ประวัติความเป็นมานะครับผมยังไม่เล่าประวัตินะตอนนี้ยังไม่เล่าเพราะว่าประวัติคุณพ่อเนี่ยตั้งแต่มาอยู่เมืองกาญเนี่ยโอ้โห ที่เรานั่งคุยกับคุณพ่อนะครับสองต่อสองเนี่ยมีเรื่องมันๆเยอะแยะเรื่องสนุกเล่า เป็นสิบสิบวันก็ไม่จบครับวันนี้นะฮะเดี๋ยวคุณพ่อจะพาผมคุณพ่อจะพาไปที่ ครูประกำช้างใช่ไหมครับพ่อ
ครับครับครับ
แล้วก็ไป ไปไหว้
ชมช้างชมช้างลูกกรอกด้วย
ชมช้างลูกกอกด้วยท่านผู้ชมแล้วก็ไปไหว้ศาล
อ่า ไปไหว้ศาลประกรรม
ครับ
ขอพลังบารมีท่านให้คุ้มครองทำงานก็ให้ประสบความสำเร็จ
อืม ครับแล้ว วันนี้คุณพ่อจะ เล่นดนตรีชิ้นไหนให้ผมฟังเนี่ย
อืมวันนี้ว่าจะตีขิม
ตีขิม
ให้ฟัง
ครับ
เพราะเครื่องดนตรีไทยผมเล่นเป็นหมดแต่ไม่เก่งสักอย่างแต่ก็เรียนแบบผู้พักรักจำเอาเอง
น่ ครับ
อ่าก็พอไปได้ทุกเรื่องนะว่าจะเล่นเพลงอะไรแต่ไม่ใช่เก่งนะ
ครับ
แต่ก็เล่นเล่นเป็นเองโดยธรรมชาติ
อื
ครับ
มของเก่ามีก็เลยเล่นได้นะครับท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวหลังจากที่เราได้คุยคุณพ่อเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูเกี่ยวกับในเรื่องของลูกกอกช้างและก็ไปไหว้ศาล
อ่า อ่า อ่าไปชมไหว้พ่อประกำช้างด้วย
พ่อปู่ประกำช้างครับครั้งที่แล้วเราก็ไหว้พ่อปู่แม่ย่าไปแล้วแต่ครั้งนี้เรามาไหว้พ่อปู่ประกำช้างแล้วก็ไปชมดนตรีครั้งที่แล้วเรานะฮะท่านผู้ชมเราชมดนตรีในเรื่องของการที่คุณพ่อเป่าแคนให้ฟังนะครับแล้วก็เล่น
ครับ อืม
อ่าเขาเรียกขิมใช่ไหมไอ้พิ
พิน
นพินพินให้ฟัง
ครับ
นะครับแล้ววันนี้ทุกท่านจะได้ชมเกี่ยวกับเรื่องการตีขิม นะครับกับ
อ่า ครับ
นักปราชญ์ชาวบ้านอีกท่านหนึ่งหรือพ่อปู่ชัยพงษ์แสนดีงั้นพ่อครับเราไปดูกันเลย
ครับ ถ่ายใกล้ๆเลยซูมใกล้ๆเลย
เดี๋ยวก็ถ่ายรูปเดี๋ยวให้ลูก ลูกหลอกช้าง
เดี๋ยวจะเอาไปให้ลูกดูจะได้บูชา
เป็นบุญนะครับท่านผู้ชมนะฮะนี่ไม่ได้เห็นง่ายๆครับลูกกอกช้างแท้ๆนะครับนะ ที่ ครูประกำช้างไทรโยคนะครับ
สวัสดีครับ